ปุ๋ยทางการเกษตรที่เขาใช้กันเป็นปุ๋ยสารเคมีเนี่ย อย่างเช่นที่เจนรู้จักนะ
ใช่
มันจะมี เอ็น พี เค แล้วพวก เอ็น พี เค มันคืออะไรอืม
โอเคมันเป็นปุ๋ยวิทยาศาสตร์ เอ่อมันมันสะดวก แต่มันมีข้อเสีย เอ่อหนึ่งก็คือถ้าใส่ใส่ดิน มันจะทำให้เอ่อ ชีวิตอยู่ในดินเอ่อเช่นแบคทีเรียเช่นเชื้อราที่อยู่ในดิน เอ่อตาย
ไส้เดือนด้วยเนาะตาย
ไส้เดือนด้วยหรืออาจจะไม่ไม่ถึงตายแต่มันหนีหนีไปหมดเลยแล้วก็มันขยายพันธุ์ไม่ได้
อ๋อมันหนีไปบริเวณนั้น ค่ะ อืม
เอ็น พี เค ก็มันมีหลายสูตร เช่นปุ๋ยยูเรีย มันเป็น สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ มาเข้ามามีแต่ N มีแต่ไนโตรเจน
อือฮึ
แล้วก็จะมีศูนย์ สิบห้า สิบห้า สิบห้า
อ๋อ
มาเข้ามามี N สิบห้า P ก็ฟอสฟอรัส สิบห้า K ก็โพแทสเซียม สิบห้า
อืม
อันนั้นสำหรับ สำหรับต้นไม้ที่ กำลังจะออกดอกและมีผล ทำการเกษตรแบบออร์แกนิก เราเราเราไม่ใช้
อ๋อ
เราก็
เราเรา
เราไม่จำเป็นต้องใช้
ค่ะ ทำไมเราไม่จำเป็นต้องใช้
ถ้าดินดีถ้าอุดมสมบูรณ์ดีมันมีเชื้อรา มันมีแบคทีเรียอยู่ในดิน แบคทีเรียสามารถดึงไนโตรเจนจากอากาศในอากาศมีไนโตรเจนเยอะ
อืม
เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของอากาศ
เออใช่เป็นไนโตรเจนหมดเลย
เป็นไนโตรเจนออกซิเจนมันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่
ใช่ นี่
มันน้อย มีไนโตรเจนเยอะในอากาศแต่ว่าพืชใช้ไม่ได้
อืม
พืชต้องร่วมมือกับแบคทีเรียกับเชื้อราตามธรรมชาติ
ค่ะ
ถึงจะได้ไนโตรเจน แต่ถ้าดินของเราไม่ไม่ดี ไม่อุดมสมบูรณ์ มีเชื้อราน้อย ถูกพรวนไถพรวนเยอะ อะไรเราเราต้องเราต้องเราก็ต้องเติมเราต้องใส่ปุ๋ยปุ๋ยวิทยาศาสตร์
อืม แล้วมันมีวิธีไหมที่แบบเราไม่ต้องใส่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์แล้วก็ทำให้ ดินดีโดยไม่ต้องพึ่งพาปุ๋ย
ก็ถ้าเราเอาผลผลิตออกเราต้องเอาอะไรเข้าเราต้องเอาอะไรใส่ใช่ไหมมามาเข้ามาเราต้องทบแทน ในในการเกษตรแบบออร์แกนิกปุ๋ยที่สำคัญที่สุดมันไม่ใช่ไนโตรเจนมันเป็นคาร์บอน
อืม
คาร์บอนอันนี้อันนี้ผมเรียนจบเกษตรมาเขาไม่ได้สอนอย่างเงี้ย
อ๋อ <laughs>
เอ่อ <laughs> อันนี้
อ่า
อันนี้อันนี้อันนี้ผมเรียนรู้ อันนี้ความรู้ค่อนข้างใหม่ใช่ไหมหรือความเข้าใจไม่ใช่ความรู้ความเข้าใจค่อนข้างใหม่
ค่ะ
ใหม่
ค่ะ
แล้วก็ เราต้องใส่คาร์บอนคาร์บอนมันเป็นอาหารของแบคทีเรียของเชื้อรา ของไส้เดือนคาร์บอนยกตัวอย่างปลายปลายไม้แห้ง
อ๋อแต่คาร์บอนในจะอยู่ในพวกสารอินทรีย์วัตถุก็คือใบไม้แห้งฟางข้าวเศษไม้ก็ใช่เนาะ
ใช่ใช่
เศษไม้หรือวัตถุตามธรรมชาติที่กำลังจะย่อยสลายเนี่ยอันนี้จะมีปริมาณคาร์บอนที่เยอะอยู่แล้ว
อืม
แล้วคาร์บอนมีประโยชน์ กับสิ่งมีชีวิตอะไรในดิน
ก็มันจะมันจะเป็นตัวสร้างพวกร่างกายของแบคทีเรีย ก็แรกๆไส้เดือนจะดึงเข้าไปในดิน
ไส้เดือนจะกินกินมันก่อนใช่ไหมกินย่อย
ก็จะจะกินส่วนหนึ่งแล้วก็จะดึงเข้าไปในดิน
อ๋อเดี๋ยว
เพื่อจะมันจะเน่าต่อ และก็ไส้เดือนจะจะกินอีกแต่แต่ว่า
อ๋อมันจะเปื่อย
เวลาเดียวกันแบคทีเรียก็เมื่อมันเข้าไปในดินแล้วแบคทีเรียจะย่อยจะกินด้วย
ค่ะ
และก็ ขี้ของไส้เดือนมันเป็นอาหารสุดยอดของแบคทีเรีย
อืมโอเค
เพราะฉะนั้นมาเข้ามาถ้าเราสามารถกระตุ้นให้ระบบนี้มันเกิดขึ้นอยู่ในดิน ให้มีสายมีไส้เดือนมีเชื้อราไม่พรวนไม่พรวนไม่ทายพรวนดินเชื้อรามันจะแตกมันจะตายถ้าพรวนดิน
ค่ะ อืมมันจะขาด
ให้ให้มี เอ่อมันจะขาดให้มันเส้นมันจะขาด
อืม
เอ่อมีแบคทีเรียเราไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยปุ๋ยวิทยาศาสตร์การเกษตรของเราแบคทีเรียสิ่งที่มีชีวิตอยู่ในดินมันจะดึงไนโตรเจนจากอากาศ
อืม แบคทีเรียมันไม่ได้เอามาง่ายๆอย่างนั้น แล้วจะให้ต้นไม้ได้ง่ายๆพืชต้องมีการสังเคราะห์แสงสังเคราะห์แสงเสร็จก็จะได้น้ำตาลอย่างที่ทุกคนเข้าใจ
อันนี้เป็นคาร์บอนิกชนิดหนึ่งเป็นน้ำตาลเนาะอืม
อ่าเป็น ใช่เป็นน้ำตาลแล้วพอห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะจะลงไปอยู่ที่ราก
และแล้วแต่แล้วแต่ชนิดแต่แต่บางบางบางพืชบางชนิดถึงถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์แต่ประมาณครึ่งหนึ่ง
แล้วแต่ชนิด โอ้เยอะมาก
ไอ้น้ำตาล ที่ที่มันสร้างขึ้นมาที่มันสร้างขึ้นมาในใบมันจะส่งลงไปในดินเพื่อจะแลกเปลี่ยนกับแบคทีเรีย อันนี้เป็นอาหารแบคทีเรีย
อืม
อาหารเชื้อรา และก็ในในแลกแล้วก็มันจะได้พวกไนโตรเจนพวก โพแทสเซียมพวกแร่ธาตุอื่นๆแทน
อืมโอเค
อันนี้อันนี้ระบบธรรมชาติ และก็สิ่งที่เราต้องทำเพื่อจะให้ระบบธรรมชาติอันนี้มันมันหมุนเวียนมันมันมันก็คือว่าเราต้องใส่คาร์บอน
กลับมา อ่า
คาร์บอนผ่านรากต้นไม้เราต้องมีรากต้นไม้อยู่ในดินตลอดถ้าเราจะให้ระบบนี้มันทำงาน
ค่ะ อ๋อต้องต้องปลูกอะไรสักอย่างต้องมีต้นไม้อ่า
และก็เราต้องมี ต้องมีอะไรอ่าอ่าแล้วก็ตระกูลถั่วก็แห้งแห้งดี
แต่ อ๋อใช่ตระกูลถั่วจะเป็นที่อาศัยของแบคทีเรียเป็นเหมือนเป็นบ้านมันจะมีบ้านอยู่ในราก
เป็นบ้านมันจะทำ มันจะทำห้องให้มันอยู่ในรากเล็กๆกระเพาะเล็กๆใช่ใช่
เป็นห้องเล็กๆเหมือนกระเป๋อเล็กๆใช่กระเป๋อเล็กๆแล้ว ไอ้กระเป๋อนั้นมันจะเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียที่สามารถเอ่อ
คล้ายๆเป็นห้องอาหารของแบคทีเรีย
อ่าที่สามารถเอาไนโตรเจนจากอากาศมาได้
เพราะว่า ก็มันมันปล่อยมันปล่อยน้ำตาลอยู่ในห้องนั้นแล้วก็แบคทีเรียอยู่ในห้องนั้น
อืม อ๋อ
แล้วก็มันจะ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 แลกไนโตรเจน
มันจะแลกไนโตรเจนกันอ่าโอเคอ่าโอเค
ใช่
อืมแล้วถ้าเราทำการเกษตรแบบอินทรีย์แบบอะไรอย่างเงี้ยแดดก็มีการปลูกสลับพืชให้สลับกันเราปลูกถั่วฮามาต้าปลูกถั่วอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่ก็ดีดีที่สุดก็จะจะสังเกตตามธรรมชาติจะไม่ค่อยมีที่ไหนที่มันจะมีพืชชนิดเดียว
อืม
ปกติมันจะมีมีหลากมีมีหลากหลายมีหลายชนิด
อืมเพราะพืชแต่ละอันก็มีความสามารถที่จะเอ่อเอาสารอาหารมาไม่เหมือนกัน
So ใช่
อ่า
แล้วก็แบคทีเรียแบคทีเรียบางชนิดมันก็ชอบพืชชนิดนี้มันไม่ชอบพืชชนิดนั้น
อืม
so ถ้ามีหลากหลายมันจะมีแบคทีเรียอยู่ในดินและก็เชื้อราที่อยู่ในดินหลากหลายด้วย
หลากหลายกว่ากันโอเค
แล้วก็ถ้าพืชต้นไหนเอ่อพืชเอ่อ ชนิดหนึ่งหรือต้นหนึ่งเอ่อขาดยกตัวอย่างฟอสฟอรัส
อืม
เวลามันหิวฟอสฟอรัสมันสามารถเรียกแบคทีเรียนั้นมา มันจะมีอยู่ในดิน
<laughs> อืม
แล้วก็บอกว่าโอเค ฉันต้องการฟอสฟอรัส
อืม
แล้วก็แบคทีเรียนั้นมันจะส่งฟอสฟอรัสให้พืชตอนนั้น แลกกับน้ำตาลแลกกับคาร์บอน
โอ้
คาร์บอนเป็นสิ่งที่แบคทีเรียกับเชื้อรา หายาก
อืม
มันไม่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 สามารถดึงมาจากอา
มันไม่ได้สามารถดึงจากอากาศได้มันไม่ได้เยอะเท่าไนโตรเจนเนาะ
ดึงจากอากาศได้ ใช่ พืชสามารถดึงคาร์บอนจากอากาศได้
อืม
แต่ไม่สามารถดึงไนโตรเจน
อืมแล้วแล้วถ้าเกิดว่าเราใส่ปุ๋ย ไนโตรเจนไปมันมันก็เหมือนกันไหม
ไม่
มัน
ไม่เหมือนไม่เหมือนเพราะว่า
มันใส่ไปเลยไหม
หนึ่งถ้ามันมีไนโตรเจนเอ่อแบบวิทยาศาสตร์
ไม่ อ่า
ถ้ามีไนโตรเจนเอ่ออยู่ในดินแบบนั้น ไนโตรเจนปุ๋ยวิทยาศาสตร์มันจะทำให้ เชื้อรามันจะทำให้แบคทีเรียแล้วก็มันจะทำให้ไส้เดือนตาย
อืมโอเค
และน้อยลง โอเค มันมันเปลี่ยน ความกดของของดิน
มันเปลี่ยน พี เอช ของดินแล้วทำให้เกิดปฏิกิริยาบางอย่างที่
อืม
แบคทีเรียหรือเชื้อราเหล่านั้นจะไม่ชอบอยู่แล้วไส้เดือนก็จะหนีไปเลย
และ ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราใส่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์
อืม
เอ่อเมื่อปุ๋ยวิทยาศาสตร์ลงไปในดินแล้วก็ละลายในน้ำในดินพืชดึงขึ้นมาง่ายมาก
อ้าวดึงขึ้นมาก็ดีสิ
แต่มันทำให้ ก็ก็ดีแต่เราเรามันจะพวกเชื้อราพวกแบคทีเรียมันจะตาย
มันไม่อยู่แล้ว
มันไม่อยู่แล้ว แล้วก็เราต้องใส่เรื่อยๆโอเคเราต้องเราต้องออกเงินเรื่อยๆ
อ๋อ โอเค อ่ะเราก็ต้องซื้อมาเติมเรื่อยๆเพราะว่าพืชไม่งามพอ
โอเค ซื้อซื้อมาเติม
สมมุติเราเติมไนโตรเจนไปก่อน
อืม
ไนโตรเจนเสร็จแล้วก็ เราก็ต้องไปหาธาตุอื่นมาเติมอีกเพราะว่าแบคทีเรียแถวนั้นน่ะตายหมดแล้วมันเอาเอาธาตุอื่นมาไม่ได้
มันหาตายหมดแล้ว แล้วก็มันจะทำให้พืชขี้เกียจด้วย
อืม
ปกติขี้เกียจเอ่อขอโทษปกติพืชต้องสร้างความเชื่อมกับเชื้อรา
อ๋อต้องเข้าไปอยู่ด้วยกัน
ปกปกเขาเข้าไปด้วยด้วยกัน
อืม
และก็มันจะใช้พลังงานถึงจะทำอันนี้ได้ แต่ถ้ามีปุ๋ยวิทยาศาสตร์อยู่ในดิน มันมันไม่ทำอย่างนั้นแล้วขี้เกียจมันดึงมันมันดูดโดยตรงเลย
อืม
จากน้ำเลย มันไม่ต้องรอให้แบคทีเรียสั่งขึ้นมา
อ๋อ อืม
เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างรากพืชกับเชื้อราและก็แบคทีเรียอยู่ในดิน ถ้าเราใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ความสัมพันธ์ความสำคัญความสัมพันธ์มันจะน้อย แบคทีเรียจะไม่โต เพราะว่ามันไม่ได้รับรับอาหารจากจากพืช มันไม่ได้ส่งพืชจะไม่ส่งน้ำตาลลงไปแล้ว
อ๋อเหรอ
มันจะเก็บเอง มันจะเก็บเอง ถ้าถ้าไม่มีแบคทีเรีย
อ๋อ
ถ้าไม่มีเชื้อราอยู่ในดินที่บอกว่า อยากขออยากได้เด้ออะนะอะนะมันจะไม่ส่งไปให้
อืมอืม อืมมันจะไม่ส่งไปให้
มันเป็นมันจะขี้เกียจมันจะมันจะมันจะดูดปุ๋ยวิทยามันจะกินปุ๋ยวิทยาศาสตร์ง่ายกว่า
อ๋อ อ่า
เหมือนกินแมคโดนัลด์
<laughs> แล้วอีกข้อหนึ่งของปุ๋ยวิทยาศาสตร์อย่างเช่นสมมติเราเติมไปเนี่ย แล้วเวลามันจะสลายเนี่ยมันสลายง่ายกว่า
สลายง่ายกว่า
เช่นถ้าสมมุติฝนตกน้ำพาไปมันไปกับน้ำเลย
อืม
หรือว่าถ้าตากหรือโดนอากาศอะไรเงี้ยมันระเหยกลับขึ้นไปได้เร็วมากแล้วก็กลายเป็นฝนกรดอีกต่างหาก
ละเหย ใช่ ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบแล้วการที่จะมีแบคทีเรียตัวหนึ่งมาตรึงมาเก็บไนโตรเจนสร้างไนโตรเจนได้
และหลังจากไนโตรเจนอยู่ในตัวแบคทีเรียมันไปกับน้ำไม่ได้
เปลี่ยนรูป
มันอยู่ในดินเลย
อ๋อมันคือมันอยู่ในนั้นเลย
อยู่ในนั้นเลย
แล้วมันก็จะอยู่ติดกับรากอีกต่างหาก
ก็บางที่ติดกับรากโดยตรงและบางที่ติดกับเชื้อราแล้วก็เชื้อราส่งต่อให้พืช
อ๋อโอเคก็จะเป็นวัฏจักรที่ทำให้แร่ธาตุต่างๆเนี่ยมันหนาแน่นขึ้นแทนที่มันจะสลายไปแล้วเราก็ต้องซื้อมาเติมใหม่ซื้อมาเติมใหม่
อืม ใช่
เราควรทำดินให้มันดี
แล้วก็ดิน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 ของเราจะแย่ค่อยๆแย่ลงทุกปี
อ๋อใช่
มันจะกลายมาเป็นทรายไอ organic matter อยู่ในดินมันจะน้อยน้อยลงน้อยลงทุกปี ถ้าเราอาศัยแต่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์
อืมมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นทรายไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
จนถึงปลูกอะไรไม่ได้ ครับ ใช่
เพราะว่าเราก็ใส่ซ้ำๆพวกนั้นก็ตายซ้ำๆอืม
ทุกปี อืมเอ่อปีแรกอาจจะมี
อืม
แต่ปีที่สองปีที่สามมันหายแล้ว
เออมันก็มีเคสตัวอย่างที่เราเห็นเนาะยิ่งป่าที่เขาบุกเบิกใหม่ๆปีแรกเขาไปปลูกอะไรก็จะงามไปหมดเลย
อืม งาม งาม
พอใส่ปุ๋ยไปสักพักดินเริ่มเปลี่ยนละเป็นทรายเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไหลไปกับน้ำเร็วมาก
ใช่ อืมใช่
แล้วอย่างที่บอกยิ่งใส่ปุ๋ยไปเท่าไหร่แล้วก็มันยิ่งมีความ ที่สามารถไหลไปได้เร็ว
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ปุ๋ยก็ยิ่งไปกันใหญ่เลย
ใช่ใช่
ไป <laughs> ทำให้เกิดความเสียหายระยะยาวนานไปก็จะยิ่งแย่ลงแย่ลงทำให้บริเวณตรงนั้นนะเขาก็ขายที่ตรงนั้นทิ้งเพราะเขาปลูกอะไรไม่ได้แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อืม
อืม ปลูกอะไรไม่ได้ สุดท้ายก่อนมันจะเสียจริงๆก็ปลูกอะไรที่เป็นที่มันดูดสารอาหารเก่งจากดินที่ไม่ค่อยจำเป็นต้องสร้างความสัมพันธ์กับเชื้อรากับแบคทีเรียเช่นมันสำปะหลัง
เออโอเค
โอเคมันปลูกได้บางพืชชนิดบางชนิดชนิดอื่นๆมันปลูกไม่ได้
อ๋อ
ในดินในดินแบบนี้
อ่ามันจะมีพืช
แต่ว่ามันสำปะหลังยังเบิกยัง
ยังปลูกได้
ปลูกได้เพราะว่ามันดูดเก่ง
อ๋อมันดูดดูดแบบปุ๋ยวิทยาศาสตร์เก่ง
ดูเก่งแล้วก็ไม่ เอ่อและก็ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างความเชื่อมโยงกับแบคทีเรียกับเชื้อรา
อืม
อันนั้นทำไมถึงมัน มันปลูกได้ในดินเป็นดินทราย
อ๋อ